เตรียมใส่บาตรกัน แกงปลาไอ้วาด เตรียมใส่บาตรกันแล้วนะจ๊ะ ไป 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 ไอ้ปูนเตรียมออกหน้าแล้ว ตอนนี้เราก็รอพระนะจ๊ะ ยังไม่มานะจ๊ะ ยายถวายขันข้าวแล้วใช่ไหม ไป ดันรถเล่นกันหน่อยนึง รอพระจ้ะทุกคน <laughs> บ้านใครนะยายตรงเนี้ย
บ้านอีเอี่ยม
ฮะ
บ้านอีเอี่ยมวะสิ
ใช่ไหม แล้วหลังนู้นนะ หลังหน้านู้นนะ
ไหนวะ
หลังหน้านู้นน่ะ
บ้านผล
ฮะ
บ้านผล
ใช่เหรอ เออ
เอาจะไปไหนแล้ว พระยังไม่มานะ
ฮะ
มึงจะไปไหนแล้วนะ
จะเดินไปหาพระเนี่ย พระไม่มาสักที เราก็ต้องเดินไปหาพระฮะ <laughs> เอายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ถ่ายตรงดอกไม้สวย เนี่ย ดอกไม้สวย ยิ้ม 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 ยิ้มสิ ยิ้มไม่ค่อยหวานเลยเนี่ย มันยังไม่ค่อยหวานเลยนะ <laughs> อ่ะ พระยังไม่มาก็ถือโอกาสเดินเล่นกันไปเรื่อยๆ แล้วอะ นี่พระอาทิตย์บ้านฉันดวงใหญ่ไหมทุกคน โผล่มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเหอะร้อนกระจุย
อ๋อ ยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ย อีก
ใส่อีก
อีกทัพพี
เยอะ ใส่สามทัพพียาย เออ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุด้วยกันนะจ๊ะทุกคน
มายังครับพระ
โน่น
ไปแล้ว อ้าว
เออ ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน เดินเล่นกันสักแป๊บเนาะ เออ <laughs> โห ไปไหนกันเนี่ย <laughs> ฮะลูก อาหา ไอ้นะ
งาน่ะขึ้นนะ
งาขึ้นเหรอ
ใช่ไหมน่ะ
ใช่
เออ ได้งาเยอะ
จำได้ไหมตรงนี้ตรงไหนเหรอ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อ้าว ทำไมอะ
จำ